สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็น ขบวนพิธีรำบวงสรวงของรัชกาลที่หนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้เราก็จะมา ชมขบวนนางรำนะคะ นางรำวันนี้มี ที่แจ้งในกำหนดคร่าวๆนะคะ ก็จะมีประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะคะ เข้ามาร่วมในพิธีรำบวงสรวงรัชกาลที่หนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็จะมีหลายตำบลหลายหมู่บ้านนะคะ ที่เข้ามา รำ ทางนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ จะมีอยู่สี่ สี่ทิศนะคะ จะมีฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งฝั่งทางนู้นนะคะ ฝั่งทางนี้แล้วก็ทางนู้นนะคะ จะมีอยู่สี่ทิศนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ จากนี้เป็นประเพณีที่สืบทอด กันมา หลายปีครับสำหรับน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งของคณะศาสตร์และมนุษยศาสตร์นะครับ และคณะวิทยาศาสตร์ที่จะมาประกอบพิธี ถวายบังคม เบื้องหน้า พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับและปีนี้ ก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต ขององค์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระผู้สร้างเมืองบุรีรัมย์เมื่อ สองพันสามร้อยสิบเก้า ปี นั่นก็คือประมาณ สองร้อย กว่าปีที่ผ่านมา และปีนี้พิเศษครับบรรดาลูกหลานรัชกาลที่หนึ่งจาก ยี่สิบสาม อำเภอ ร่วมหมื่นคนนะครับที่ได้มาร่วม นะครับ ลำบวงสรวงเพื่อน้อมสักการะแด่องค์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับซึ่งเป็นปีแห่งความยิ่งใหญ่ของเราชาวจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับขณะนี้ต้องขออนุญาตกราบเรียน นางรำที่ จัดแถวอยู่รอบบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ ซึ่งเป็นวงเวียนนะครับน้องๆจะ จัดแถว ในครึ่งเลนนะครับด้านในนะครับในช่วงถวายบังคมเสร็จเรียบร้อยก่อนที่นางรำทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอจะรำ บวงสรวงนะครับน้องๆจะนั่งพับเพียบอยู่เบื้องหน้าท่านนะครับก็จะเป็นความงดงามอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ ขณะนี้มี ลูกๆนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับ คณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์นะครับจะเดิน เข้าตั้งแถว นะครับ บริเวณรอบพระบรมราชานุสาวรีย์ นะครับเป็นการบวงสรวงเป็นการถวายบังคม ขอพรแด่องค์พระบาทสมเด็จจากองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นหมายว่าลูกราชราชภัฏบุรีรัมย์ เมื่อเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยปีที่หนึ่งเนี่ยจะต้องประกอบพิธีทุกวันที่เจ็ดกันยายนนะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอด นะครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้กำหนดจัดพิธีนี้ขึ้นนะครับเป็นทุกปีนะครับน้องๆจะได้ บวงสรวงได้ขอพรพระองค์ท่านนะครับ ในส่วนนี้ครับทางองค์การบริหารนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นะครับจะเป็นผู้ควบคุมในการจัดพิธีนี้ นะครับ กำหนดการนี้ขณะนี้นะครับ ยังจะต้องมีขบวนอัญเชิญเครื่องราชสักการะนะครับเข้าสู่บริเวณพิธี และหลังจากนั้น ก็จะมีพิธีการรำบวงสรวงจากนางรำทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอ